โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ คิดดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
เปิดคอร์สวันแรกนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมก็ชวนทุกท่านให้ถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับถวายเป็นพุทธบูชาแล้วตัวผมเองก็จะเริ่มมาถ่ายทอดนะครับสอนสมาธิปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกที่จะเริ่มต้นนะครับถ่ายทอดกัน มีลูกศิษย์ที่เป็นนักเรียนสมาธิอยู่แล้วนะครับที่ได้ยกพานครูกันแล้วก็สามารถเรียนได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ยกพานครูเลยก็เรียนได้เช่นกันเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยจะสอนพื้นฐานก่อน นะครับแล้วพอถึงขั้น advance เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับใครที่ยังไม่ได้ยกพาน ก็ให้มายกพานครูเนื่องจากว่าการเรียนทุกชนิดเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีครูนะครับแล้วโดยเฉพาะถ้าเราเรียนเกี่ยวกับจิตนะครับฝึกสมาธิปฏิบัติเนี่ย หรือฝึกในเรื่องของสมถกรรมฐานฝึกวิปัสสนากรรมฐานนะครับถ้าใครที่ เอ่อเรียนแล้วนะไม่มีครูเนี่ยหรือไม่ได้ยกพานครูเนี่ย มันก็อาจจะมีผลเสียนะครับมีผลเสียได้ฟุ้งไปได้บางคนวิปริตวิปลาสไปได้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญมาก เนื่องจากว่าหลายท่านที่ยกพานครู นะครับก็ หลายคนก็บอกว่าขณะที่ยกเนี่ย มีพลังงานบางอย่างนะครับมาประสิทธิที่ตัว หรือรู้สึกว่ามีความร้อนบ้างรู้สึกซ่านไปบ้างรู้สึกขนลุกสู้ซ่าอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังของครูนะครับประสิทธิฉะนั้นใครที่ อยากเรียนนะครับผมจะถ่ายทอด ตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นนะครับจนกระทั่งถึง advance เลยนะในวันนี้ก็เป็นวันเปิดคลาสเรียนวันแรกนะวันแรกเดี๋ยวจะมีธรรมะบรรยายเนี่ยมากหน่อยนะครับให้ให้ทำความเข้าใจ ใน หลายๆเรื่องนะครับให้ทำความเข้าใจเสร็จแล้ว ก็จะมีการปฏิบัตินะครับปฏิบัติแล้วก็จะมีสอบอารมณ์ นะฉะนั้นท่านใดที่ อยากเรียนนะครับ ก็ ปฏิบัติตามได้เลยสอบถามกันได้ด้วยนะครับฉะนั้นใครที่ เพิ่งเข้ามาชม นะครับก็ เดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับผมก็จะสั่งถ่ายทอดให้นะ กลุ่มสวดมนต์ยังไม่ได้ลงเลย
ลงหมดแล้วค่ะ
เอาเลย เครื่องอาจารย์ไม่ขึ้น นะมาแล้วตอนแรกจะใช้ระบบซูมเพื่อให้เห็นหน้าเห็นตากันทุกคนแต่ ก็มีหลายคนที่ใช้ไม่เป็นนะ ลำบากใช้ไม่เป็นนะต้องล็อกอินต้องโหลดแอปอะไรก็มันก็จะลำบากกัน นะอาจารย์ก็เลย ให้ไลฟ์แล้วกันนะเผยแพร่ให้ทุกคนได้ได้ดูพร้อมๆกันนะครับ
หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ
แล้วใครที่ เรียนซ้ำอะไรก็กลับมาดูได้ด้วยนะ วันนี้ก็ เช็คเสียงเช็คภาพกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตัดเทปเอาไว้ให้นะครับใส่ไว้ในช่องให้กลับมาดูย้อนกันได้นะ เครื่องอาจารย์เองก็ อินเทอร์เน็ตหลุด ไม่ได้เปิด Boss Studio ห้า จี หรือยังเนี่ย
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วใช่ไหมโอเค อ้าวมาแล้วก็ทักทายกันนะครับทุกท่าน มีใครถือศีลแปดอยู่บ้างนะในเดือนพฤษภาคมนี้ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับอาจารย์จะอธิษฐานจิต นะอุทิศบุญนำส่ง นะให้กับครูบาอาจารย์ที่พวกเราทุกคนได้ มาน้อมจิตปฏิบัติธรรมกันนะครับแล้วก็ลิงก์ก็ช่วยแชร์กันออกไปนะเพื่อให้ ชักชวนผู้คนเข้ามาร่วมถือศีลปฏิบัติธรรมนะ หน่อยอ่านคอมเมนต์ให้อาจารย์ฟังด้วยได้ไหมจะได้ไม่ต้องเงยหน้า พอดีเครื่องมัน ของอาจารย์มันไม่ขึ้นนะ
คุณนลินทร์
เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วของอาจารย์ขึ้นแล้ว
คุณนลินทร์ฉัตรนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ยุนีสวัสดีค่ะ
อ่า
น้องแนน สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์อ่านเองได้แล้วอ่ะ คุณเอมมี่วิตต้าสวัสดีค่ะอาจารย์นะ พี่สุภกิจมาแล้วนะคุณลินดาน้อย นี่คือพี่หน่อยรังสิตหรือเปล่าเนี่ย
พี่น้อยรังสิตค่ะ
ใช่ไหมเออแล้วทีมงาน เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ อาจารย์เปลี่ยนจากระบบซูมนะมาใช้ไลฟ์เนื่องจากว่าบางคนโหลดไม่ได้หรือว่าโหลดแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ยนะเอออาจารย์ก็เลยมาปรับมามาใช้ไลฟ์เลยดีกว่าแล้วก็ก้มหน้าอ่านคอมเมนต์เอาเดี๋ยวสอบอารมณ์กันไปด้วย นะ เอ่อในการเรียนอาจารย์จะมีวันอังคารวันพฤหัสสลับไปอย่างนี้นะครับตลอดเดือนพฤษภา ถ้าเรียนไม่จบก็จะต่อเนื่องไปมิถุนากรกฎาเลยเพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย น่าจะยาวไปถึงมิถุนากรกฎา นะครับที่จะสอนกัน เป็นรูปแบบนะจะสอนตั้งแต่ พื้นฐานนะพื้นฐาน จนกระทั่งเอ่อเรื่องรูปฌาน นะครับ ทำรูปฌานเข้าออกให้รวดเร็วนะ พอถึงรูปฌานแล้วจะมีสอนอรูปฌาน นะเสร็จแล้วจะมาสอน วิปัสสนากรรมฐาน นะครับ อันเนี้ยจะครบหลักสูตรนะจะครบทุกขั้นตอนเลยซึ่งวันนี้ก็เป็น เทปแรกนะเทปแรกที่ที่เราจะเรียนเรียนกันนะ ใครที่ ได้ยกพานแล้วเดี๋ยวเวลาไปฝึกเองนะครับ อย่าลืมอย่าลืมขอกำลังครูด้วย นะจำได้ไหมมีบทขอกำลังครูเคยปริ้นให้กันไปแล้วตอนที่เราไปทำกฐินกัน นะขอกำลังครูขอกรรมฐานนะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับวันนี้วันนี้ก็จะเป็นเทปแรกนะ จุดเริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้นตอนนี้อาจารย์ก็อยากจะมา คุยให้ฟังในเรื่องของศาสนาก่อนเพราะเชื่อว่าพวกเราทุกคน นับถือศาสนาพุทธมีบางคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่สนใจเรื่องสมาธิปฏิบัติก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้นะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้พร้อมกันได้ คือตอนนี้หลายคนนะ ถามอาจารย์เยอะแยะไปหมดเลย นะถามในเรื่องของ ทำไม พระสงฆ์มีข่าวมากมายตอนนี้ข่าวดังระเบิดเลย นะดังระเบิดออกรายการทุกช่องเลย นะมีสีกาไป มีความสัมพันธ์กับพระอย่างเงี้ยนะ
สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีหลวงปู่เทพโลกุดร พระอุตตรมหาเถระ เป็นอาจารย์ใหญ่ ได้มอบหมายให้ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เป็นผู้ถ่ายทอดและแนวทางปฏิบัติให้กับญาติธรรม ที่สนใจอยากฝึกฝนเรียนรู้ธรรมะ แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร
ซึ่ง อาจารย์เองเชื่อว่ามีอีกเยอะที่ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะ แล้วเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ นะนี่แหละวันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันว่า ทำไมเราจึงต้องมาปฏิบัตินะทำไมถึงต้องมาปฏิบัติทำไมถึงต้องมาฝึกนะ เรื่องของธรรมะปฏิบัติเนี่ยก็จะช่วยให้ พวกเรามีปัญญา นะมีปัญญาแล้วจะได้ไม่ทุกข์บางคนเห็นข่าวนะทุกข์มาก นะบอกว่าศาสนาเสื่อมซะแล้ว คือจริงๆแล้วศาสนาไม่ได้เสื่อม แต่จิตใจของคนนะครับศีลธรรมเนี่ยมันเสื่อม นะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นความสำคัญมาก นะบางคนไม่มีปัญญา ก็ ไม่ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคัดแยกว่า พระดี กับพระที่เป็นอารัชชี นะแยกไม่ออก แต่มันก็เป็นเรื่องยากนะเป็นเรื่องยากมากที่ ฆราวาสภายนอกนะครับที่อยู่ภายนอกไม่ได้ไปคลุกคลีอยู่ในวัดหรือไม่ได้บวชอยู่ในวัดอะไรเงี้ยนะ มันเป็นการยากมากที่จะรู้ ว่าพระรูปไหนเป็นอารัชชี คำว่าอารัชชีในพุทธศาสนาพุทธเจ้าก็บอกว่า พระสงฆ์ที่บวชในธรรมวินัย แล้วทำผิดธรรมวินัย ทำผิดธรรมวินัยนะครับรู้ว่าผิดธรรมวินัย แต่ก็ยังประพฤติผิดธรรมวินัยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เรียกว่าอรัชชี เรียกว่าเป็น เป็นพระ พระที่ไม่ประพฤติตามธรรมวินัยนะครับ อ๋อมีบอกว่าเสียงขาดด้วยเหรอ
อาจารย์ลองขยับของโทรศัพท์อาจารย์ทีค่ะเพราะว่าทีเน็ต
ฮะ
แต่
เน็ตมันหลุดไปแล้วเหรอ
ใช่แต่ของหน่อยโอเคนะ
ยังอยู่กันไหม
ลองเช็ค อ่าเสียงชัด
เดี๋ยวนะ เช็คก่อน
ของหน่อยเสียงชัดค่ะ
เน็ตมันหลุดไปแล้วเหรอเอายังอยู่นะเนี่ย
อืม
เออ ก็ยังอยู่ เน็ตยังอยู่กันไหมครับเนี่ยยังเห็นภาพเห็นได้ยินเสียงอยู่ไหมทุกท่าน
อยู่ค่ะ
แล้วตอนนี้เครื่องอาจารย์ทำไมมันมีเหลือแค่ห้าคน เข้ามาตั้งเยอะเมื่อกี้
ค่ะกำลังจะไปเตรียมตัวหนูช่วยดูย้อนหลังนะ
อ่ะมันหลุดเหรอ อ่ะ
ดูย้อนหลังได้นะคะ
พี่สุภกิจบอกชัดครับอ้าว ก็อาจารย์พูดต่อนะเพราะว่ามันเป็น เอ่อเรื่องที่ยากมากนะครับยากมากๆที่จะรู้ได้ว่า ว่าผิดยังไง หรืออย่างเนี้ย มีสัมพันธ์กันตั้งแต่ ต้นปีนะ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับญาติโยมก็ยังไปทำบุญปกติจริงๆแล้วการอาบัติปาราชิกเนี่ยนะครับ ขาดจากความเป็นพระตั้งแต่ผิดนะตั้งแต่เสพเมถุนแล้วก็คือขาดจากความเป็นพระ พอขาดจากความเป็นพระแต่ญาติโยมไม่รู้เห็นไหม ก็ไปทำบุญกันปกติ นะไปนิมนต์ไปทำบุญปกติ ช่วงนี้เรื่องพระเยอะมากเลยนะที่หมอปลานะในข่าวกันบอกว่าก็ไปจับพระทุกรูปแบบ นะ พระเสพเมถุนพระอยู่กับ สีกาสองต่อสอง นะ พระ ฉันข้าวเย็น พระทำธุรกิจ พระ นะเอาเงินทอนวัดพระ ทำอะไรมากมายเห็นไหมครับ นี่แหละที่มันต้องมาคุยกันแล้วก็ต้องเริ่มต้นนะที่จะ ฝึกฝนตนเองนะเพื่ออะไรเพื่อให้มีปัญญา